ผงนัวนี่อ่าจักหน่อยพี่น้องท่วงบอกบ่าวแดงอย่ามักนัวหลายเพิ่นว่าเอ้า สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผมมาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องกับเมนูแซ่บๆคือเก่ามาพี่น้องมามื้อนี้โอ้โหหลายคนเหลือเกินนะพี่น้องนะบ่าวแดงก้อยนางต่อให้กินเนี่ยว่าซั่นครับเพิ่นก็หากะขอมาอีหลีนะครับพี่น้องขอมาผมก็ได้นางต่อมาพอดีครับผมมา แซ่บๆกับบ่าวแดงรถโอ้ยบ่ต้องเว้าหลายมื้อนี้เพิ่นใส่และซ้อนครับโอ้ยหาซ้อนก็บ่เห็นครับ บักพริก บักพริกคั่วครับผมบ่ต้องใส่หลายเพราะว่าเฮามีแนวกับ ก้อยนะมื้อนี้ครับก้อยสูตรบ่าวแดงเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ผงนัว บ่ต้องใส่หลายผงนัวนี่อ่าจักหน่อยพี่น้องท่วงบอกบ่าวแดงอย่ามักนัวหลายเพิ่นว่าเอ้า น้ำปลาร้าพี่น้องน้ำปลาร้า สูตรบ่าวแดงนี่ต้องใส่น้ำปลาร้านะครับผมก้อยนางต่อนี่นะ นี่เอาให้นัวน้ำปลาร้าโลครับ โอ้โห บาทเนี่ยมา ข้าวคั่วบาทเนี่ย ข้าวคั่วนะครับผมข้าวคั่วอุ้ยแม่คั่วมาให้แต่บ้านบึงศรีนะครับ แม่คั่วแล้วเพิ่นก็ส่งมาให้อีกพี่น้องเอ้ย อืมบ่ย่านมันเนี้ยของแม่นี่ใส่ละลายปกติผมบ่ค่อยมาข้าวคั่วนะครับพี่น้องเพราะว่ามันเนี้ย แต่ว่าแม่คั่วมาให้นี่มันต้องใส่ขาดบ่ได้พี่น้อง บักนาวผมใส่บักนาวหน่วยหนึ่งนะครับผมเพราะว่านางต่อเนี่ยมันสิมีความมัน อาหารชั้นสูงนี่มันสิมีความมันนะพี่น้องเขาต้องเอาแบบเอาไปเปรี้ยวไปตัดความมันเนี่ยจักน้อยนะครับผมคันเฮามักเปรี้ยวหลายก็ใส่หลายคันเฮามักเปรี้ยวน้อยก็ใส่น้อยนะความเปรี้ยวเอาตามใจเลยพี่น้องผมหยอดน้ำปลานี่จักน้อย เอาแบบว่ารอบเดียวมันผ่านรสนะครับ ว้าเอาดอกกระเจียวงามๆออกก่อนนะพี่น้องนะมันสิได้คนง่ายๆบ่แม่นหยังดอกครับ <laughs> โอ้ยใบพักใส่พร้อมกันโลดสูตรผมนี่บ่ต้องหยังหลายพี่น้องใส่ผักแพรวแล้วก็ผักหอมนะครับผักหอมบัวเฮาแหละแล้วก็มีผักแพรวนะพี่น้อง นะแค่นี้แหละคนแบบนี้ก็ได้ครับ สูตรผมนี่คนพร้อมกันโลดให้มันเข้าให้มันกันโลดครับ ป๊าดผมสิเบิดบ่พี่น้อง บักหลายเลยนะนี่ครับป๊าดโถหลายคักหลายแน่แท้ พูดนะ <laughs> เอาพอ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 พี่น้องมา แซ่บๆโลดบาดนี้ ผมคิดว่าน่าจะพลาดนะครับคนหลายมันสิบ่แซ่บเด้ <laughs> มา ลองมึงว่าคำแรกครับ อืม อืมเบิดตัวนั้นครับ พอดีข้าวเหนียวหนึ่งท่อน เป็นข้าวเก้า เป็นข้าวเย็นครับแต่ก็แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย มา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 โอ้ยหิวข้าวดีเลยมันนี่ อืม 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 ลูกโดดครับ ถึงน้ำห้อน สียังมาก บ้า เป็นข้าวอ่อนครับ หอมหอมข้าวสด พี่น้อง เชื่อผมบ่ว่า ก้อยหยังก็สร้างแถวบ้านบ่าวแดงนี่บ่ค่อยใส่หอมแดงนะครับ เพิ่นจะบ่ค่อยใส่ครับ ปกติทางอื่นมันสิซอยหอมแดงใส่น้ำเนาะแถวบ้านผมนี่บ่ค่อยใส่ครับ พี่น้องเบิ่งมาละ หน่วยใหญ่แต่อ่อนๆครับ ลูกโดดลูกโดดออกมาจากบ้านนะครับผมเป็นลูกโดดตลาดนัดนะนี่ <laughs> เพชรนี่อย่างนี้ อาหารชั้นสูงเนี่ยผมเรียกครับ เพราะว่า ฮังมันอยู่สูงครับ <laughs> ดอกกระเจียวผมซื้อมาใหม่นะครับพี่น้อง มันหอม รอบแรกเบิร์ดแล้วที่ผมเอามากินนะครับ ผมซื้อมาใหม่ กินกับก้อยกับลาบแห้งไปเข้ากันครับครับ ดอกกระเจียวนี่ผมบอกเลย มันตักข้าวได้ดี ข่าสดเนี่ยเข้าท่า หอม จะมีความเผ็ดน้ำหน่อยๆครับ แต่จริงๆเป็นครั้งที่ ครั้งที่สามแล้วครับพี่น้อง ครั้งแรกผมก็ก้อยให้เบิ่งแล้ว ผมก้อยในกระทะ ครั้งที่สองผมแกง แกง ผมแกง อันนี้เป็นรอบที่สาม สี่รอบที่ตัวไหนก็แซ่บคือเก่าครับ มันหากินยาก กว่าสิเห็นหางมันครับ เข้ากันครับกับถั่วพูครับ <laughs> พอ พ่อโป้เพิ่น อืม พ่อโป้หมายถึงว่า ง่ายที่สุดนะครับ อืม อืม พอดีครับ <coughs> ใส่ตัวหมูนาวหน่วยหนึ่งครับ ขาอ่อนอยู่ มันกรอบมันไม่หนังหรอกครับพี่น้อง คำยังไงพี่น้อง ป๊าดโธ่ แซ่บพี่น้องโอ้โห ผมบอกเลยว่า เป็นต่อหัวเสือนะครับพี่น้องอยู่บ้านผมห้อง <coughs> ต่อหัวเสือต่อแบบ ต่อลายเสือนะครับอ่าต่อห้างใหญ่บ่แม่นนะต่อคุมต่อดินนะครับต่อดินก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งต่อหลุมอันนี้จะเป็นต่อ ต่อหัวเสือต่อลายเสือนะครับ ฮะ ดิบนะครับผมต่อนี่ต้องกินแล้วนี่แหละก้อยนะครับเป็นก้อยสดๆทาของแกงใส่หน่อไม้ส้มครับสไปสไปอีกแบบรสชาติหนึ่งนะครับผมก็เป็นกับข้าวบ้านๆเฮานี่แหละพี่น้องเป็นกับข้าวบ้านๆเป็นอาหารบ้านๆเฮานี่แหละครับ บ่ได้หากินง่ายผมบอกเลยอาหารชั้นสูงนะครับเฮิงๆได้กินเทื่อนึงเนี่ยโอ้สุดยอดเฮงอันนี้เป็นเมนูที่ สุดยอดเฮงนะครับพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้บ่าวแดงกัน ต้องขอขอบคุณนะครับผมพี่น้องทุกคนที่ให้กำลังใจบ่าวแดงมาโดยตลอดนะครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับพี่น้องแล้วก็ บ่มีอย่างมาตอบแทนพี่ตอบแทนน้องดอกบ่าวแดงกันนอกจากคำว่าขอบคุณนะครับผมขอบคุณนี่ดีผมก็ดีใจนะครับที่พี่น้องให้โอกาสที่พี่น้องให้อภัยนะครับบ่ว่าสิกินดีหรือบ่ดีบ่ว่าสิเว้าผิดหรือเว้าถูกบ่ว่าจะเป็นอ่าคำเว้าคำจากันอยู่กันกินเนาะ อ่าที่บ่สุภาพที่แบบว่า ญาติพี่น้องป้องปายพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนที่เบิ่งไปแล้วอ่าบ่สบายบ่บ่สบายใจกะเพิ่นก็ให้อภัย ครับผมให้คำแนะนำมาดีๆตลอดบ่าวแดงก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมสำหรับคำแนะนำ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับผมบางครั้งตัวบ่าวแดงเอง ก็ เอา อ่า ที่พี่น้องอะไรครับผมที่คอมเมนต์มาที่บอกกล่าวบ่าวแดงก็มาปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นนะครับพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับผมคลิปหน้าพบพ้อกับกับบ่าวแดงใหม่นะครับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้องแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับบ่าวแดงคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ครับพี่น้องคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ